สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาทุกท่าน มาที่ อำเภอรัตนวาปีนะครับ วันนี้ เราก็เดินทางมาตามทางหลวงหมายเลข 212 นะครับ ทางหลวงหมายเลข 212 เป็นทางหลวงสาย หนองคาย อุบลราชธานีนะครับ เริ่มจากจังหวัดหนองคาย ผ่าน จังหวัดบึงกาฬ ผ่านจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และไป สิ้นสุดที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ระยะทางตลอดทั้งสายนะครับ 583.57 กิโลเมตร ทางหลวงเส้นนี้ก็เดิมชื่อว่าทางหลวงแผ่นดินสายอุบลราชธานี มุกดาหาร นครพนม ได้รับการ ขนานนามว่าถนนชยางกูล เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2493 สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นเกียรติแก่หม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูล อดีตนายช่างกำกับแขวงการทาง อำนาจเจริญ นะครับทางหลวงหมายเลข 212 เรากำลังเดินทาง ผ่านอำเภอ รัตนวาปีนะครับ อยู่ในบริเวณเขตท้องที่อำเภอ รัตนวาปี นะครับ สำหรับอำเภอรัตนวาปีก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคาย นะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตของอำเภอรัตนวาปี ด้านทิศเหนือก็ติดกับแขวง บริคำไซ สปป.ลาว ทิศตะวันออกติดกับอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ เป็นเขตติดต่อกัน ระหว่างจังหวัดหนองคายกับจังหวัดบึงกาฬนะครับ อำเภอรัตนวาปี ติดต่อกับอำเภอปากคาดของจังหวัดบึงกาฬ ทิศใต้ติดกับอำเภอเฝ้าไร่ อำเภอโพนพิสัย อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ด้านทิศตะวันตกติดกับแขวงบริคำไซของสปป.ลาวนะครับ ด้านทิศตะวันตก นะครับอำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายนะครับ เป็น ถนน ที่มี ผู้คนสัญจรผ่าน ไปผ่านมาเยอะนะครับ ช่วงหลังๆนะครับ ผ่านไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬบ้างนะครับ ในช่วงออกพรรษา ก็ผ่าน มาชม บั้งไฟพญานาคนะครับ ที่ แถวอำเภอรัตนวาปี แถวอำเภอโพนพิสัย แถวอำเภอปากคาดนะครับ ก็แล้วแต่จะมากันนะครับ ส่วนนอกฤดูกาลก็จะเป็นการเดินทางมาเที่ยวนะครับมาเที่ยว ริมแม่น้ำโขง มาเที่ยว จังหวัดบึงกาฬเที่ยวจังหวัดนครพนมนะครับ การเดินทาง ตามถนนหมายเลข212นะครับ สำหรับประวัติของอำเภอรัตนวาปี ท้องที่อำเภอรัตนวาปี เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอ โพนพิสัย ทางราชการก็ได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็น กิ่งอำเภอรัตนวาปี ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2538 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี พ.ศ. 2538 นะครับตั้งเป็นกิ่งอำเภอ และต่อมาก็ได้มีพระราชกฤษฎีกา ลงวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2550 ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอ รัตนวาปี โดยมีผลบังคับตั้งแต่ วันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2550 นายอำเภอคนแรกของอำเภอ รัตนวาปีก็คือ นายคณากรเครือวัน เราก็เดินทางตามทางหลวงหมายเลข212นะครับ ไม่เลี้ยวนะครับผ่านอำเภอ รัตนวาปีนะครับไปตามทางหลวงหมายเลข212อย่างเดียวนะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองของอำเภอรัตนวาปีนะครับ ก็แบ่งการปกครอง เป็นการปกครองส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ได้เป็น5ตำบล62หมู่บ้าน ก็คือ1ตำบล รัตนวาปี มี12หมู่บ้าน2ตำบลนาทับไฮ มี11หมู่บ้าน3ตำบลบ้านต้อนมี9หมู่บ้าน4ตำบลพระบาทนาสิงห์มี17หมู่บ้าน5ตำบลโพนแพง มี13หมู่บ้าน ก็สรุปแล้วก็มี5ตำบล62หมู่บ้านนะครับสำหรับ อำเภอรัตนวาปี ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นก็ท้องที่อำเภอ รัตนวาปีก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อยู่5แห่งนะครับ ก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบล รัตนวาปี ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบล รัตนวาปีทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลนาทับไฮ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลนาทับไฮทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล บ้านต้อน ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบ้านต้อนทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล พระบาทนาสิงห์ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบล พระบาทนาสิงห์ทั้งตำบล องค์การบริหารส่วนตำบลโพนแพง ก็ครอบคลุมพื้นที่ตำบลโพนแพงทั้งตำบล ในด้านการศึกษา อำเภอรัตนวาปีก็มีโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา อยู่3แห่ง ก็คือโรงเรียนประชาบดีพิทยาคม ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลโพนแพง โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบล รัตนวาปี โรงเรียนพระบาทนาสิงห์พิทยาคม ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลพระบาทนาสิงห์ ในด้านศาสนา อำเภอรัตนวาปีก็มีวัดในพระพุทธศาสนา ดังนี้นะครับ วัดเปงจานเหนือตั้งอยู่ ริมแม่น้ำโขงเขตตำบลโพนแพง วัดโพนคำ ตั้งอยู่ติดทางหลวง ในเขตตำบลโพนแพง วัดหนองคอน ตั้งอยู่ติดทางหลวงในตำบลโพนแพง วัดทรงธรรม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเขตตำบลโพนแพง วัดเปงจา นคาราราม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเขตตำบลบ้านต้อน วัดธาตุชัยศรี ตั้งอยู่ริม แม่น้ำโขงเขตตำบล รัตนวาปี วัดน้ำเปตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง เขตตำบลรัตนวาปี วัดพระบาทนาหง ตั้งอยู่ในเขตตำบลพระบาทนาสิงห์ วัดเจริญชัยตั้งอยู่เขตทางหลวง เขตตำบลรัตนวาปี วัดชัยศรีตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเขตตำบลบ้านต้อนนะครับสำหรับวัดนะครับ เราก็ยังเดินทางอยู่บนทางหลวงหมายเลข212มุ่งหน้าไปอำเภอปากคาด พอถึงอำเภอปากคาด ก็จะไปถึงอำเภอเมืองบึงกาฬ สำหรับอำเภอปากคาดก็เดิมก็เป็น ส่วนหนึ่งของจังหวัดหนองคาย เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดหนองคาย นะครับต่อมาก็ได้แยกออกมาจัดตั้งเป็น จังหวัดบึงกาฬตามพระราชบัญญัติจัดตั้ง จังหวัดบึงกาฬพ.ศ. 2554 อันมีผลบังคับ ตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ.
2554 เป็นต้นไป อำเภอปากคาดจึง เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ ก็น่าเที่ยวนะครับน่าเที่ยว จังหวัดบึงกาฬน่ามาเที่ยวพักผ่อน ริมแม่น้ำโขงอากาศก็ดี เราก็เดินทางมุ่งหน้าไป ตามทางหลวงหมายเลข212นะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดบึงกาฬ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ